ไม่ใช่โรคไม่ใช่วัวบ้าไม่มีเจ้าของนะครับ ไวรัสตัวนี้เป็นไวรัสมีเจ้าของไม่ต้องเถียงกัน ว่าใครเป็นระบาดที่ไหนก่อน มีการจดทะเบียนสิทธิบัตรเป็นเจ้าของไวรัสนี้ไว้เรียบร้อยแล้ว
สงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธ เป็นเครื่องมือสำคัญที่เปิดทุกแนวทางเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในส่วนของสหภาพยุโรป ปัจจุบันนี้นะครับมีความพยายามในยุคของประธานาธิบดีโจไบเดนที่จะขึ้นภาษีนะครับประชาชนเพิ่มมากขึ้นหลังจากแจกเงินเยียวยาจำนวน 1.9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับทำให้ตลาดหุ้นตกนะครับประชาชนไม่เห็นด้วย นะครับเพราะว่ามีการนำเงินไปแจกนะครับสหรัฐอเมริกาไม่มีเงินเพียงพอที่จะทำการกู้ยืมแต่ตอนนี้สภาวะของประเทศเข้าสู่สภาวะวิกฤตการขายวัคซีนจึงเป็นส่วนสำคัญ นะครับที่กำลังเกิดขึ้นและสหรัฐอเมริกาคาดว่าเตรียมพร้อมที่จะเลิกใส่หน้ากากหลังจากที่มีการฉีดวัคซีนไปครบแล้วกว่า200ล้านโดส ในประเทศสหรัฐอเมริกาและสหรัฐอเมริกาได้นำวัคซีนส่วนหนึ่งคือประมาณ60ล้านโดส ส่งให้กับอินเดียแต่การส่งไปไม่ได้ส่งให้ฟรีๆนะฮะอินเดียต้องซื้อจากสหรัฐอเมริกาหลังจากอินเดียนั้นสามารถผลิตวัคซีนได้ และพยายามเป็นคู่แข่งนะครับที่จะมาขายในตลาดวัคซีนของโลก สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจฮะเป็นประเด็นร้อนๆเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศน่าจับตามองโดยเฉพาะสถานการณ์โควิด -19 แต่ประเด็นที่น่าสนใจที่ผมพูดมาโดยตลอด นะครับวัคซีนมีเจ้าของนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการตัดต่อพันธุกรรมวันนี้ก็คงจะมีคนมายืนยันอีกท่านหนึ่ง UN มีการส่งเครื่องช่วยหายใจนะครับช่วยอินเดียเพิ่มอีก 1,000 ตัวนะครับแต่ไม่เหลือนะครับวัคซีนโควิดมอบให้ สหราชอาณาจักรส่งเครื่องช่วยหายใจไปช่วยอินเดียนะครับชาติกำลังเกิดวิกฤตโควิด -19 นะครับเพิ่มเติมอีก 1,000 ตัว ประเทศแห่งนี้กำลังเผชิญกับวิกฤตที่เลวร้ายยอดผู้ป่วยโควิด -19 นะครับทะลุ 400,000 ต่อมาก็ทะลุ 380,000 นะครับเป็นครั้งแรกแต่จำนวนผู้เสียชีวิตยังคงเดินหน้าอยู่ที่ 189 รายสำหรับอินเดีย นะครับในขณะนี้ก็สาหัสยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในอาร์เจนตินา ปรากฏว่าทะลุ 3 ล้านคนคนไข้ทะลักโรงพยาบาล ยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ในอาร์เจนตินาพุ่งเกิน 3 ล้านคนนับตั้งแต่โรคระบาดใหญ่เริ่มขึ้น เจ้าที่ด้านการแพทย์โรงพยาบาลต่างๆรองรับคนไข้เต็มศักยภาพแล้วแม้ รัฐบาลใช้มาตรการเข้มข้นต่างๆนานาในความพยายามจะสกัดการแพร่ระบาดโควิด -19 ก็ตาม นะครับผู้ติดเชื้อ 11,394 คนในระยะเวลา 24 ชั่วโมง ส่งผลให้ยอดติดเชื้อนะครับรายใหม่รวมแล้ว 3 ล้านคนขณะเดียวกันผู้เสียชีวิต 156 ราย ยอดผู้เสียชีวิตสะสม 64,525 รายสำหรับอาร์เจนตินาประเทศที่ล่มสลายในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ ในขณะที่เด็กและผู้หญิงเชื้อสายเอเชียตกเป็นเหยื่อเกลียดชังนะครับในสหรัฐอเมริกาโดนทำร้าย 2 รายรวด คนอเมริกันเชื้อสายเอเชียนะครับ2รายตกเป็นเป้าหมายก่ออาชญากรรมความเกลียดชังในนิวยอร์กนะครับเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเด็กชายวัย 15 ปีถูกล้อเลียนในเขตควีนจากนั้นก็โดนทำร้าย นะครับส่วนอีก2คนเป็นผู้หญิงวัย 52 ปี ถูกผลักเข้าหารางรถไฟในเขตบรุกลินจากการเปิดเผยของตำรวจสาเหตุหลักๆที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ขึ้นก็เพราะว่าเขามองว่าคนเอเชียเป็นผู้แพร่ระบาดโควิด -19 ในขณะที่อินโดนีเซีย รวบผู้เกี่ยวข้อง 5 รายนะครับใช้ซ้ำชุดตรวจโควิดแบบแยงจมูกที่สนามบินนานาชาติ ผู้จัดการรายหนึ่งของบริษัทเวชภัณฑ์ PT คีเมียฟาร์มานะครับในเมืองเมดานอินโดนีเซียนะครับปรากฏว่าเจ้าที่ห้องแลบ4 คนถูกจับกุมแอบเอาชุดตรวจโควิด -19 แบบแยงจมูกด้วย สำลีพันใช้แล้วทิ้ง มาใช้ซ้ำกับบรรดานักเดินทางที่ทำงานยังยานกัวลานานะครับรัฐ สุมาตราเหนือตั้งแต่ช่วง ธันวาคมปี 2020 นะครับรายงานข่าวจากข่าวคอมปัสของอินโดนีเซียคาดหมายว่ามีนักท่องเที่ยวจำนวน 9,000 รายตกเป็นเหยื่อของอุบายอันน่าขยะแขยงซึ่งเชื่อได้ว่าจะส่งผลกระทบ อย่างมีนัยสำคัญต่อความพยายามสกัดการแพร่ระบาดโควิด -19 ในสายพันธุ์ใหม่ในเกาะสุมาตราเหนือซึ่งก็ปรากฏว่าเป็นการทุจริตนะเครื่องมือ ในขณะที่เจอกระดูกยักษ์ในแม่น้ำสหรัฐอเมริกาเชื่อเป็นซากดึกดำบรรพ์ในยุคหินเลยทีเดียว นักดำน้ำ2คนในรัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกาพบกระดูกช้างแมมมอธตัวหนึ่งนะครับอาศัยอยู่ในยุคน้ำแข็งเมื่อหลายหมื่นปีก่อนขณะที่นักดำน้ำแม่น้ำท้องถิ่นสายหนึ่งนะสำนักข่าว Fox News รายงานโดยอ้างสื่อท้องถิ่นซึ่งเป็นกระดูกยักษ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในขณะที่ฝรั่งเศสสัญญาณเริ่มดีขึ้น นะครับยอดคนตายจากโควิด -19 เหลือแค่113 รายต่ำสุดตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมา ฝรั่งเศสรายงานพบผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่ในโรงพยาบาล113 รายลดลงจากระดับ195 คนถือว่าต่ำที่สุดตั้งแต่เดือนตุลาคมปีก่อน จากการเปิดเผยของกระทรวงสาธารณสุขก่อนหน้านี้มีการผ่อนปรนนะครับจำกัดเรื่องของมาตรการการล็อกดาวน์ที่เกิดขึ้นในฝรั่งเศส ในขณะที่ EU นะครับก็มีแผนลดการพึ่งพาจีนนะครับด้านชิปคอมพิวเตอร์และวัตถุดิบ ผลิตเรื่องของยา สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานสหภาพยุโรปมีแผนจะลดการ <coughs> พึ่งพาจากจีน นะครับต่างจาก ชาตินอก EU ในอนาคตในปัจจัยยุทธศาสตร์รวมไปถึงวัตถุดิบส่วนผสมยารักษาโรคนะครับเซมิคอนดักเตอร์ภายใต้แผนปฏิบัติการอุตสาหกรรมที่มีกำหนดจะประกาศในสัปดาห์นี้ซึ่ง EU ก็จะประกาศขึ้นมานะครับเรื่องของการลักลอบขนผู้อพยพจากนอกชายฝั่งแคลิฟอร์เนียปรากฏว่าเกิดเหตุมีคนเสียชีวิต3รายได้รับบาดเจ็บกว่า200คน นะครับสำนักดับเพลิงของเซเดียโกนะครับได้รับเหตุเรือต้องสงสัยลักลอบขนคนเข้าเมือง ล่มที่นอกชายฝั่งคาบสมุทรนะครับ พอยนโลมานะครับในรัฐแคลิฟอร์เนีย เบื้องต้นมีคนเสียชีวิตอย่างน้อย3ศพและมีผู้ได้รับบาดเจ็บไม่ต่ำกว่า20ราย เจ้าที่แจ้งเรืออับปางราว 10 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นส่งหน่วยกู้ภัยไปยังจุดเกิดเหตุรวมถึงหน่วยชายฝั่งและบุคลากรหน่วยต่างๆทั้งระดับรัฐและก็ท้องถิ่นหลังจากทราบเรื่องข่าวร้ายแรงของสถานการณ์นะครับหัวหน้าหน่วยกู้ชีพจากสำนักงานดับเพลิงของเซดีเอโกนะครับเปิดเผยว่าเรือยาวประมาณ120 เมตรนะครับลำนี้ถูกคลื่นซัดแตกออกมาเป็นเสี่ยงๆขณะที่เรือกู้ภัยเดินทางไปถึงซึ่งก็ช่วยชีวิตมาได้ส่วนใหญ่เสียชีวิตไป3พรรคของนเรนทราโมดีของอินเดียปรากฏว่าแพ้เลือกตั้งในรัฐสำคัญสำคัญนะครับชาวบ้านด่าขรมนักการเมืองหาเสียงไม่สนโควิด -19 นะครับพรรค พรตะ ชนะตะนะครับหรือ PJP ของนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีแห่งอินเดียพ่ายแพ้ศึกการเลือกตั้งท้องถิ่นในรัฐเบงกอลตะวันตก ซึ่งถือว่าเป็นรัฐใหญ่ที่มีความสำคัญท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 ในอินเดียที่รุนแรงเข้าขั้นวิกฤต โมดีถูกวิจารณ์อย่างหนักนะครับว่าให้ความสำคัญกับการหาเสียงเลือกตั้งมากจนเกินไปจนละเลยมาตรการโควิด -19 ซึ่งควรเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในตอนนี้ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญบางคนกล่าวโทษคณะกรรมการกลางการเลือกตั้งของอินเดียที่ปล่อยปละละเลยให้นักการเมืองจัดกิจกรรมหาเสียงที่มีผู้เข้าร่วมเป็นพันๆคนซึ่งเข้าข่ายนะครับกฎละเว้นระยะห่างทางสังคมแถมคนส่วนใหญ่ก็จะไม่สวมหน้ากากอนามัยเลย นะครับซึ่งปรากฏว่ามามาตานะครับวัย 66 ปีคาดว่าจะได้ครองเก้าอี้มุขมนตรีแห่งเบงกอลตะวันตกเป็นสมัยที่ 3 หลังจากที่พรรคตรีนามูลคองเกรสนะครับของเธอกว่าที่นั่งในสภาเกิน 200 จากทั้งหมด 294 ที่นั่งนะครับหรือเกินกว่า 2 ใน 3 นเรนทราโมดีโดยเฉพาะในอินเดียตอนนี้ก็กำลังสู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก อินเดียยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ยังทะลุ 300,000 อยู่ที่ 380,000 นะครับต่อเนื่อง 12 วันยอดผู้ติดเชื้อทะลักนะครับ20 ล้านคน นักนะฮะวิทยาศาสตร์แฉรัฐบาลโมดีไม่ฟังคำเตือน นะครับ อินเดียยังคงพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 กว่า 380,000 คนในรอบ 20 ชั่วโมงนับเป็นสถิติผู้ติดเชื้อรายวัน 300,000 ต่อเนื่องเป็นวันที่ 12 นะครับทำให้ยอดผู้ป่วยสะสมในแดนประทะใกล้ทะลุ 20 ล้านคนขณะที่ยอดตายเพิ่มขึ้นอีก 3,417 คน กระทรวงสาธารณสุขของอินเดียนะครับแถลงตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่ 368,147 รายนะต่อมาก็เพิ่มเป็น 38,000 แล้วก็ไปให้ 380,000 ยอดผู้ป่วยสะสมก็ 19.93 ล้านคนจำนวนผู้เสียชีวิต 218,959 ราย ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญสาธารณสุขเตือนว่าตัวเลขผู้ป่วยตายที่แท้จริงอินเดียอาจจะสูงกว่านี้ถึง 10 เท่าตัวเลยทีเดียว นะครับในขณะที่อินโดนีเซียพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์อินเดีย 2 รายแรกนะครับที่มาจากจาการ์ตา อินโดนีเซียประกาศพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 จากสายพันธุ์อินเดีย 2 ราย ที่กรุงจาการ์ตาเพียง 1 วันหลังจากรัฐบาลของมาเลเซียยืนยันพบผู้ติดเชื้อนะครับรายแรกในประเทศนะครับรัฐมนตรีสาธารณสุขของอินโดนีเซียแถลงในระบบ video conference นะครับบอกว่าเราพบเคสผู้ป่วยโควิด -19 กลายพันธุ์อยู่ 2 กรณีที่เข้าประเทศ กรณีแรกเป็นผู้ที่เดินทางมาจากอินเดีย 2 คนที่มาจาก กาตาร์และอีกกรณีหนึ่งเป็นเคส ผู้ติดเชื้อสายพันธุ์แอฟริกาใต้ที่บาหลี นะครับเจ้าที่ยังยืนยันว่า 2 รายนะครับเป็นการติดเชื้อกลายพันธุ์จากสายพันธุ์ B1617 นะครับ ซึ่งเป็นการกลายพันธุ์โควิด -19 ที่พบในอินเดียเป็นครั้งแรก
ไม่ใช่โรคไม่ใช่วัวบ้าไม่มีเจ้าของนะครับ ไวรัสตัวนี้เป็นไวรัสมีเจ้าของไม่ต้องเถียงกัน ว่าใครเป็นระบาดที่ไหนก่อน มีการจดทะเบียนสิทธิบัตรเป็นเจ้าของไวรัสนี้ไว้เรียบร้อยแล้ว อย่าให้ผมเอ่ยชื่อเลยเดี๋ยวเขาจะฟ้องเอา และเมื่อจดทะเบียนเป็นเจ้าของสิทธิบัตรคือผู้ผลิตไวรัส แล้วเนี่ยเขาก็จดทะเบียนสิทธิบัตรเป็นเจ้าของวัคซีนด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องไวรัสนี้ มันไม่ใช่เกิดขึ้นโดยบังเอิญมันเป็นการตัดต่อพันธุกรรมมีการจดทะเบียนสิทธิบัตรเป็นเจ้าของ และก็มีจดทะเบียนสิทธิบัตรวัคซีนที่จะขายให้แก่ประชากรโลก700 ล้าน 7,000 ล้านคนในเดือนพฤศจิกายนปี 2562 ข่าวนี้ชัดเจนนะครับไปดูค้นดูได้ มีการประชุมทีมงานขายระดับโลกขึ้นที่สหรัฐอเมริกา ได้มีการกล่าวปรารภในที่ประชุมนั้นว่าในช่วงเทศกาลตรุษจีนปี 63 นี่แหละจะมีโรคร้ายแรงระบาดขึ้นในโลก จะมีผู้ป่วยถึง หลายร้อยล้านคนนะครับแต่จะมีผู้เสียชีวิตเนี่ย250 ล้านคน มีผู้เสียชีวิต250 ล้านคน เพราะฉะนั้น บริษัทของเราได้ลงทุนในการผลิตวัคซีนแล้วกำลังจะออกมาจำหน่ายหลังตรุษจีน นั้นให้เตรียมการขายวัคซีนกันเป็นการใหญ่ นี่มีการประชุมมีข่าวคราวกัน นอกจากนั้นไม่พอนะครับเขากลัวว่าวัคซีนของเขาเนี่ย จะมีพวกหัวดื้ออย่างพวกผมไม่ฉีด เขาก็ไปฟ้องศาลสหรัฐ ให้บังคับให้คนทุกคน ต้องฉีดวัคซีน และเพื่อให้สามารถติดตามพฤติกรรมของแต่ละคนได้เนี่ยให้ฝังชิปไว้ด้วย เพื่อจะได้ติดตามได้ เดชะบุญ ที่ศาลสหรัฐไม่เอออห่อหมกไปด้วย มิฉะนั้นประเทศทั้งหลายอาจต้องโดนลมพัดลมเพ ต้องปฏิบัติตามไปมิฉะนั้นก็อาจจะโดนอะไรต่อมีอะไร ศาลสหรัฐ ยกฟ้อง โดยประเด็นแรกวินิจฉัยว่า ไม่มีหลักฐานที่ฟังได้ ว่าวัคซีนที่ผลิตขึ้นจะสามารถป้องกันไวรัสได้ ยกคำขอข้อนี้ ในประเด็นที่สองวินิจฉัยว่า ไม่มีหลักฐานที่เชื่อถือได้ว่าชิปที่ฝังไว้ในร่างกายมนุษย์จะไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์หรือจะไม่ถูกนำไปใช้ในการควบคุมพฤติกรรมของมนุษย์โดยเฉพาะเกี่ยวกับภูมิต้านทาน ก็เลยยกคำขอทั้งสองข้อ นั่นเดชบุญ สหรัฐ ได้เกิดการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว ในฐานะที่เป็นประเทศหนึ่งที่ก่อกรรมทำเข็ญ เพราะวัคซีนที่ใช้ขึ้นปรากฏว่า ชุดแรกที่เตรียมจะขาย พอทดสอบเข้าตกใจครับ ไอ้ไวรัสที่มันระบาดในอู่ฮั่นมันกลายพันธุ์วัคซีนนี้ไม่สามารถป้องกันได้เลย จึงต้องระดมทุนเป็นครั้งที่สอง เพื่อปรับโครงสร้างวัคซีนให้รองรับกับที่ไวรัสกำลังระบาดอยู่ในขณะเพิ่มทุนนั้น เงินลงทุนรอบแรกเจ๊งสิครับเจ๊งเจ๊งสนิทเลย ตอนนั้นผลิตวัคซีนไว้แล้วเนี่ย600 ล้านชุด หุ้นตก อ้าวระดมทุนรอบที่สองไอ้พวกนักเก็งกำไรก็มีอยู่ก็ระดมทุนกันเข้าไป ผลปรากฏว่า ไม่สามารถป้องกันได้อีก จึงเป็นเหตุให้ต้องกระจายการลงทุน จึงมีการตกลงทำความร่วมมือกับบริษัทในเยอรมันฝรั่งเศสอังกฤษ และหลายประเทศ รวมทั้งอินเดียด้วย เพื่อให้ร่วมกันผลิตวัคซีนนี้ แต่ปรากฏว่าหลายประเทศพอ ลงมือ ผลิตทดลองไปไม่ได้ผล ยกเลิกเกือบหมดแล้ว ขาดทุน นะครับ ตอนนี้เขาเลยมาอ้างว่าวัคซีนนี้ แม้ไม่สามารถป้องกันไวรัสได้เพราะมันกลายพันธุ์ แต่มันจะทำให้ผลจากการติดเชื้อนั้นเบาบางลง ถ้าเช่นนั้นอันนี้ไม่ใช่วัคซีนครับ วัคซีนคือยาที่ใช้ในการป้องกัน แต่ถ้ารักษาโรคหรือบรรเทาโรคให้เบาบางลงนั่นเป็นส่วนยา อันนี้ว่าไม่มีฐานะไปแล้ว วัคซีนที่ใช้ในโลกวันนี้ประเทศทั้งหลายก็เริ่มคิดวัคซีน ประเทศจีนได้เริ่มใช้ยาเป็นหลักยารักษาเป็นหลักนะครับทำให้ไม่เกิดการสับสนอลหม่านและใช้ภูมิปัญญาจีนทำให้คนส่วนใหญ่ ไม่ต้องไปเข้าระบบสาธารณสุข
สถานการณ์โควิด -19 ตอนนี้ต้องยอมรับว่าทั่วโลกกำลังเข้าสู่สถานการณ์อย่างหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียนะครับไม่ว่าจะเป็นอาร์เจนตินา นะครับไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย พม่านะครับผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะครับไม่มีการตรวจในระหว่างนี้เพราะว่าเกิดสงครามในพม่ากะเหรี่ยงนะครับก็ประกาศที่จะมีขอให้มีการร่วมมือจากทุกฝ่ายจากชนกลุ่มน้อยทุกฝ่ายเข้าร่วมกัน เพื่อทำการโค่นล้มนะมินอองไลน์นะครับหัวหน้าข้ารัฐประหารนะครับในพม่าแล้วก็ทำการร่วมกันต่อสู้ในพม่านะฮะก็มีรายงานว่าเครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ของทหารของพม่านั้นถูกยิงตกนะครับการปะทะยังคงต่อเนื่องตามแนวชายแดนที่ใกล้กับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับที่ผ่านมาเรือของไทยก็ถูกยิง นะครับทางการไทยก็มีการยิงเตือนทหารทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วก็มีการเตือนไปยังฝั่งพม่าไม่ให้มีการปะทะข้ามมายังพรมแดนไทยเกิดขึ้นสถานการณ์โดยภาพรวม นะครับจากคำพูดของอาจารย์ ไพศาลพืชมงคลคงสะท้อนให้เห็นว่าโควิดนั้นมีเจ้าของนะครับโควิดนั้นมีการตัดต่อพันธุกรรมอย่างเป็นรูปแบบและมีเจตนาเพื่อที่จะมาเผยแพร่นะครับโดยเปิดสงครามที่ชื่อว่าสงครามไวรัส ที่ผ่านมาผมได้เคยอธิบายเชิงสังเคราะห์ไปแล้วนะครับเรื่องของโควิด -19 ว่ามีเจ้าของมีเจตนาจะทำพบครั้งแรกในสหรัฐอเมริกาและในประเทศฝรั่งเศสต่อมาจึงมาพบ นะครับถูกนำมาปล่อยในอู่ฮั่นของจีน ตอนนี้คำยืนยันของอาจารย์ไพศาลพืชมงคลก็เป็นคำยืนยันอีกส่วนหนึ่ง นะครับที่สามารถยืนยันได้ว่าโควิด -19 มีเจ้าของโควิด -19 มีเจตนาที่จะปล่อยนะครับโควิด -19 มีเป้าหมายเพื่อต้องการขายยา เพื่อต้องการขายวัคซีน นะครับและเพื่อต้องการที่ให้เกิดการแพร่ระบาดไปทั่วโลก ปัจจัยหลักๆเชิงสังเคราะห์ที่เกิดการแพร่ระบาดไปทั่วโลกเพราะเรื่องของการพิมพ์พันธบัตรโดยไม่นำทองมาค้ำประกัน เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดโควิด -19 ตั้งแต่ยุคประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นต้นมา สงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธ เป็นเครื่องมือสำคัญที่เปิดทุกแนวทางเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในส่วนของสหภาพยุโรป ปัจจุบันนี้นะครับมีความพยายามในยุคของประธานาธิบดีโจไบเดนที่จะขึ้นภาษีนะครับประชาชนเพิ่มมากขึ้นหลังจากแจกเงินเยียวยาจำนวน 1.9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับทำให้ตลาดหุ้นตกนะครับประชาชนไม่เห็นด้วย นะครับเพราะว่ามีการนำเงินไปแจกนะครับสหรัฐอเมริกาไม่มีเงินเพียงพอที่จะทำการกู้ยืมแต่ตอนนี้สภาวะของประเทศเข้าสู่สภาวะวิกฤตการขายวัคซีนจึงเป็นส่วนสำคัญ นะครับที่กำลังเกิดขึ้นและสหรัฐอเมริกาคาดว่าเตรียมพร้อมที่จะเลิกใส่หน้ากากหลังจากที่มีการฉีดวัคซีนไปครบแล้วกว่า200ล้านโดส ในประเทศสหรัฐอเมริกาและสหรัฐอเมริกาได้นำวัคซีนส่วนหนึ่งคือประมาณ60ล้านโดส ส่งให้กับอินเดียแต่การส่งไปไม่ได้ส่งให้ฟรีๆนะฮะอินเดียต้องซื้อจากสหรัฐอเมริกาหลังจากอินเดียนั้นสามารถผลิตวัคซีนได้ และพยายามเป็นคู่แข่ง นะครับที่จะมาขายในตลาดวัคซีนของโลก สถานการณ์จนถึงขณะนี้โควิด -19 ยังคงหนักนะครับอีกระลอกหนึ่งหลังจาก 27 เมษายน พุทธศักราช 2564 แล้วอีกระลอกหนึ่งก็วันที่ 28 นะครับ 28 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนั้นมีโอกาสจะเกิดขึ้นสูงในอินเดียและมีโอกาสจะเกิดขึ้นสูงในประเทศไทยตอนนี้เกิดการชุมนุมประท้วงต่อต้านนายกรัฐมนตรีเกิดขึ้นทั้งสองประเทศ นะครับส่วนภัยธรรมชาติต่างๆนั้นไม่ต้องถามเกิดขึ้นไปแล้วในหลายประเทศและจะเกิดซ้ำขึ้นอีกประเทศไทยต้องการสูงๆเราจะต้องผ่าน วิกฤตครั้งนี้ไปร่วมกันให้ได้ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สำหรับเราทุกคนก็ผ่านความยากลำบากกันมาหลายรอบนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ถือว่าหนักที่สุดเท่าที่เราเคยเจอกันมา แต่ก็ทำให้ผมได้เห็นถึงพลังแล้วก็ความร่วมมือร่วมใจของทั้งคุณหมอพยาบาล แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกๆคนนะครับ ที่ทุ่มเททำเพื่อคนไข้ของเราเพื่อให้เราผ่านพ้นวิกฤตของการระบาดครั้งนี้ไปได้
จากวันนี้ไป ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ไม่รู้หนทางที่ว่างข้างหน้า นั้นจะหนักหนา สักเท่าไหร
เรื่องที่เผชิญ ไม่รู้มันจะจบลงเมื่อไหร่ ต้องพบต้องเจอความทุกข์ยังไง แค่ไหนเพียงใด ไม่มีใครจะตอบได้
แต่สิ่งเดียวที่ฉันรู้จากนี้ไปเราเท่านั้น ที่ต้องร่วมชะตากรรมที่เราเจออยู่
จะปวดร้าวสักเพียงไหน จะทุกข์ทนสักเท่าไร สิ่งที่พวกเรานั้นพอจะทำได้
พวกเราที่เป็นหมอเป็นพยาบาล เป็นเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาล พวกเราเนี่ยทำงานกันเหนื่อย นะครับทำงานหามรุ่งหามค่ำนะครับ แล้วก็เสี่ยงต่อการที่ตัวเองจะติดโรคเสี่ยงต่อการที่จะเอาโรคโควิดตัวนี้กลับไปให้ในคนในครอบครัว แต่ผมก็ยังภูมิใจนะที่เห็นว่าพวกเราเนี่ย ยังทำงานอย่างเต็มที่ไม่ย่อท้อนะครับทำให้ทั้งหมดเนี่ยจะบ่งบอกว่าพวกเราเนี่ยคือใคร พวกเราในตระหนักในหน้าที่ของเราอย่างไร หน้าที่ที่ดูแลรักษาคนไข้ของเรา ไม่ว่าจะเป็นโควิด หรือไม่เป็นโควิด เราก็จะทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์ต่อไป
ตอนนี้ก็ หมอส่วนหนึ่งพนักงานอีกส่วนหนึ่ง ก็ติดโรค สิ่งหนึ่งที่เรา จะต้อง รับรู้ การติดโรคของเรานั้นเนี่ยติดมาจากช่วยผู้อื่น เกิดมา เป็นบุคลากรสาธารณสุข เราจะกลัวและหนีโรคไม่ได้แล้วครับถ้าเมื่อไหร่เราหนีโรคแล้วเนี่ย ไม่มีใครจะช่วยประชาชนนะเพราะนั้นจงภูมิใจ ให้กำลังใจทั้งหมดนะครับ ทั้งคุณแพทย์คุณพยาบาลเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแล้วก็คนไข้ด้วยนะครับว่า มันต้องถึงเวลาที่จะต้อง อดทนแล้วก็ก้าวไปด้วยกันนะครับ
ขอส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้องเริ่มใหม่ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้ จะไม่ทิ้งกัน จำไว้